สวัสดีค่ะ close up มาใกล้สิคะ ตรงไหนที่เรียกว่าแก่ ทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยราแมนนะคะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยทีเดียว เอาละค่ะเลิกไร้สาระ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะแจ็คกี้ก็ มีงานที่จะต้องทำค่ะแต่ยังไม่บอกนะคะว่าเป็นอะไร อยากให้เพื่อนๆได้ติดตามชมคิดถึงกันปะ close up มาอีกทีสิคะ โอเคค่ะ อย่าลืมตามมาดูนะคะว่าวันนี้แจ็คกี้ต้องทำอะไร แต่ตอนนี้ต้องขอตัวไปแปลงร่างนิดนึงนะคะ แปลงกายคงไม่พอสิคะ อย่างดิฉัน มันต้องแปลงร่างค่ะ ยังไงอย่าลืมตามมานะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไปไหนมาเนี่ย
โอ้ไปพารากอน
อะไรนะ
ไปเดินพารากอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอรู้จักเหรอว่าพารากอนอยู่ที่ไหนอ่ะ
เห็นหน้าห้างก็จำได้แล้ว
หน้าห้างมีอะไรอ่ะ
มีพระรับปก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่มีพระนักสงฆ์ตลาดไทย ไม่ใช่พารากอน
สวัสดีเป็นไหม เออเรื่องมารยาทก็ช่างเถอะ อยากโชว์
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักไหม แต่เห็นต่อไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแยกโซ เป็นเอาของทำเป็นว่าดูใช่ไหม คนสวยมาขอเบอร์โทรก็ทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอน่ะเปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้แต่งตัวมันก็ต้องมีอย่างนี้แหละ
ไม่ได้หมายถึงแต่งตัว
หมายถึง
กลิ่น
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เฮ้ยเธอเต้นเบาๆหน่อยดิคนเราแล้วว่าการเต้นของเธอนั้นมัน แรงอ่ะ
โอ้โ
เจนี่เทียนโพสุวรรณหน้าด้านชอบแย่งผัวชาวบ้านเดี๋ยวนี้ดาราหน้าด้านเยอะนะคะว่าหากผัวคนนั้นเนี่ยก็จะมีลูกมีเมียแล้วแต่ขอให้รวย นะเขาบอกว่าให้เงินช้อปปิ้งที่เป็นล้านใช่ไหม
ทำไมไอ้เงินยี่สิบล้านที่ได้ไปเนี่ยทั้งหมดอะ ทั้งหมดเนี่ย ว่าฉันสวยๆสิ
ลองถูข้างที่ตานะคะ
จะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
มีใครเคยชมว่าเสียงดีไหม ที่เสียงแหบเพราะไม่กินน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นก่อน เสียงหนูเสียงไม่ดีนะหนูว่าเวลาร้องเพลงไปแล้วเสียงมันจะแหบนะ แล้วพอเวลากินน้ำไปเสียงก็จะใส
หนึ่งบวกหนึ่งน่ารักเปล่าสองบวกสองน่ารักเปล่าสามบวกสามน่ารักเปล่าน่ารักเปล่าน่ารักเปล่าสี่บวกสี่น่ารักเปล่าห้าบวกห้าน่ารักเปล่าหกบวกหกจุ๊บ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 น่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
น่ารักอ่ะ
One, two, three.